สวัสดีครับวันนี้ธรรมสรพระเครื่องแปดแปดแปดนะครับเรียนเชิญทุกท่านมาที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มาชมตลาดพระเครื่องของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีทุกวันนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับก็จะมีนัด ให้ทุกท่านได้มาส่องมาชมกันนะครับ ตลาดพระเครื่องอำนาจเจริญนะครับ ตั้งอยู่บริเวณพุทธอุทยานอำนาจเจริญตรงที่มีพระใหญ่ๆนั่นแหละครับ เรียนเชิญก็เข้ามานะครับมาวางแผงหรือว่ามาขายหรือว่ามาส่องได้นะครับมีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเขียกองก็มีนะครับ นะครับเรียนเชิญมาชมกันนะครับ นี่คือบรรยากาศ ร่มรื่นเย็นสบายดีนะครับ ข้างบนจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่ครับร่มรื่นมี สัตว์นะครับเยอะแยะนะครับกระรอกกระแต นี่คือบรรยากาศสดๆครับภายใน บริเวณงานนะครับ เยอะมากนะครับที่เจอที่พลทองที่ว่าเยอะๆก็ไม่ ตรงนี้ก็เป็นระดับจังหวัดนะครับก็เยอะพอสมควรนะครับผมจะพาเดินชมเป็นแถวๆไปเลยนะครับ นี่คือแถวส่วนนี้นะครับก็จะมีพระ ให้เลือกให้ชมเยอะแยะนะครับ เป็นพุทธรูปบูชาก็มีนะครับ มี พระสามองค์ สามองค์ร้อยองค์ละห้าสิบนะครับหรือว่าจะเป็นสร้อยมี ซองคลิปหนีบต่างๆหรือว่าเข้ากรอบ สแตนเลสหรือว่า ทองนะครับมีให้ชมกันนะครับ นี่นี่คือวันนี้ก็ไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับสอบถามแล้วก็แต่ ก่อนก็จะมีเยอะมากกว่านี้นะครับ ครับก็จะมียาวไปจนถึงฝั่งโน้นเลยนะครับผมจะพาเดินชมไปเลยนะครับ หรือว่าจะชมรอบๆตรงนี้ก่อนนะครับค่อยเดินไปครั้งเดียวนะครับ ก็จะมาโซนโซนนี้นะครับ มีให้ชมให้เลือก อ่าถือกล้องครับหยิบกล้องมา ส่องได้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้คือ ตลาดพระเครื่องนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นะครับบริเวณนี้นะครับพาชม เยอะนะครับเยอะมาก มาชมกันนะครับ มาจับใจมาส่องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ชม เยอะมากนะครับ
ขนาดลูกเล็กๆเนี่ย
สวัสดีครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ มาบ่อยไหมครับที่นี่
เอาน้ำปลาเพิ่นแต่ละเที่ยนี่บ่ห่วย
มาบ่อยไหม
เอาเป็นแผงไปเลยเนี่ยเขาเรา
ไม่ค่ะ
จับเป็นแผงไปเลย
ยกเป็นแผงไปเลยจับเป็นแผงแผงไปเลย
วันหยุดก็ได้มา
วันหยุดค่อยได้มา
งามครับ
รับประกันเรื่องสูทั้งแตก
ครับบ่มีแตกมีหัก
ครับเดี๋ยวจะพาไปชม บริเวณไกลๆโน้นนะครับ นี่คือบรรยากาศ ตลาดพระเครื่องนะครับ สวัสดีครับ ขากลับเราก็เดินส่องไปด้วยนะครับ
หนึ่งเจ็ดนะหนึ่งเจ็ดห้าสิบนิยมเนี่ยแบบ
นี่ครับ
แต่ไม่มีกล่องครับ
บรรยากาศสดๆนะครับ ตลาดพระเครื่องแห่งนี้ ชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆให้ได้รับชมกันนะครับ บริเวณนี้ก็มีเลี่ยมพลาสติกด้วยครับ นั่งรอเลย ทำกรอบพระ ระบบเลเซอร์นะครับ นี่คือบรรยากาศรวมๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ จะพาไปชมแห่งไหน กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ